แต่เมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้ห้องครัว อุณหภูมิก็ลดลงทันที ลมหายใจกลายเป็นไอ เสียงแผ่วเบาดังมาจากตู้กับข้าว เสียงกระซิบซ้อนกันหลายเสียง หิว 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 น้ำกั้นใจเปิดตู้กับข้าวอย่างช้าๆ ในตู้ว่างเปล่า ไม่มีสิ่งมีชีวิต ไม่มีข้าวสาร แต่พื้นตู้กลับมีคราบเลือดเก่าๆ และกระดูกนิ้วมือเล็กๆ กระจายอยู่ ทันใดนั้น ไฟในบ้านดับสนิท กล้องในมือของน้ำยังทำงานอยู่ เธอยกขึ้นถ่ายในตู้ และในภาพมีบางอย่างยืนอยู่หลังเธอในเงามืด สิ่งมีชีวิตรูปร่างเหมือนมนุษย์ แต่ผิวหนังมันแห้งเหี่ยวและดวงตาไร้แวว เสียงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนมากกว่าเป็นเสียงของไอซ์ ช่วยด้วย ช่วยด้วย มันไม่ให้ไป มันหิวอยู่ตลอดเวลา แล้วหน้าจอก็ดับ คืนนั้นน้ำไม่กลับออกมาอีกเลย แต่คลิปจากกล้องถูกส่งไปยังโทรศัพท์ของเพื่อนเธอโดยอัตโนมัติ คลิปสุดท้ายจบลงด้วยภาพหน้าตู้กับข้าวที่เปิดอ้า และเสียงกระซิบเย็นเยียบจากความมืด ถึงตาคุณแล้ว <laughs>